ตอนนั้นที่คุณเป็นแบบนั้นแล้วคุณ sensitive กับเพลงอะไรอะครับ
ของพอสอะครับวงพอสแต่ผมจำไม่ได้ว่าเพลงอะไรที่ว่างมาเป็นไปได้
ที่ว่าง ที่ว่างตึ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 งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ เป็นไปได้
ที่ว่างเพราะความ
แต่ว่านั่นมาทั้งเพลงทั้งคลิปเลยผมไม่รู้ผม sensitive กับอะไรเลย
อกหักอะเพลงช้าอะไรก็คือเจ็บหมดอะ
นะเจ็บคุณเคยอกหักแล้วเพลงช้าอะไร
ทำงานไม่ได้เลย
เพลงอะไร
โลกของผึ้งตอนนั้นเป็นกรรมการกิ๊กดู แล้วผู้เข้าประกวดร้องเพลง
โลกของผึ้งโลกของผึ้ง
มันเป็นยังไงมันร้องยังไง
ทำไมมึงเป็น
โลกจะสวยคือแบบบรรยายอะไรเงี้ยโลกของผึ้งแต่ว่าดนตรีมันเศร้ามากแล้วก็นั่งร้องไห้นักร้องคิดว่าโอ้โหต้องร้องดีนะกรรมการร้องไห้อกหักอกหักอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง ยังไงคุณก็ต้องถามไม่ต้องหลบหรอก
ป๊อกไหมป๊อกไหมถ้าลุ้นขนาดนั้นนะป๊อกไหม
เปิดเพลงเศร้าบิวให้ตัวเองร้องไห้
คุณเคยเปิดเพลงเศร้าให้ตัวเองร้องไห้บิวให้ตัวเอง
เท่าที่ศึกษาในสิ่งที่คุณเป็นแล้ว
เขาเป็นคนร้องไห้ยาก
อารมณ์แบบว่ามีทั้งดีและร้ายอยู่ในคนคนเดียวกันผมว่าคุณเปิด
ฉันว่าเพลงเศร้าทำให้คุณร้องไห้ไม่ได้หรอก
ต้องเป็นเพลงแบบไหนถึง
ต้องเป็นคลิป
โอ้ยนี่ชวนไอ้นี่ชวนไปทางนั้นแล้ว
ไม่ใช่ หมายถึงคลิปอะไรที่มันสะเทือนใจอะไรอย่างเงี้ยแบบสมมติจะร้องไห้ต้องเข้าซีนร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตรถชน ที่ตกเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ คลิปไหมเนี่ย
ไอคิดว่าไม่เคย
ไม่เคยแต่ผมคิดว่าเคย
เคยทั้งสองเลยครับ
เฮ้ย
<laughs> ทั้งคลิปทั้งเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เอาเพลงก่อน
เพลงก็
อารมณ์ไหนอะ
ตอนจะถ่ายละครอะไรเงี้ยก็อยากรู้ว่าผม sensitive กับเพลงอะไรบ้างก็ลองเปิดแล้วฟังดูอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีมันก็ไม่มีเลย
อกหักเคยอกหักไหม
เพิ่งเคยอกหัก <laughs> ไม่นานมานี้ครับ
นานยัง ร้องไห้ดิ
อันนั้น
เสียใจแค่ไหน
<laughs> ร้องไห้
ตอนแล้วคุณ sensitive กับตอนนั้นที่คุณเป็นแบบนั้นแล้วคุณ sensitive กับเพลงอะไรอะครับ
ของพอสอะครับวงพอสแต่ผมจำไม่ได้ว่าเพลงอะไรที่ว่างมาเป็นไปได้
ที่ว่าง ที่ว่างตึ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 งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ เป็นไปได้
ที่ว่างเพราะความ
แต่ว่านั่นมาทั้งเพลงทั้งคลิปเลยผมไม่รู้ผม sensitive กับอะไรเลยเป็นดู MV
อ๋อแต่ร้องไห้ไหม
ตอนร้อง
ร้องเพราะว่า เสียใจอยู่ อื่นๆมันจะตันๆที่คออะมันจะ อกหัก
เวลาเราอกหักอะผมเคย คือไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเพลงช้ามาเนี่ย ต่อให้เป็นยังไงก็แล้วเนื้อหาแต่ถ้าเพลงมันช้า
ร้อง
ร้องเลยเหรอ
ร้องไห้ทุกเพลงตอนวันนั้นอ่ะผม อกหักวันคริสต์มาส
แล้วเพลงอะไรขึ้นมา
Jingle Bell Jingle
เป็นเวอร์ชันช้า
Jingle Bell แบบร้องแบบเพลงแบบแจ๊สอ่ะเพลงแจ๊สมาแล้ว Jingle ดูบิดับ Jingle Bell
แล้วเพลงแอบเหงานี่ร้องไห้ไหมครับ
อาย
อาย
ไม่ร้องอาย
อายว้ายคุณนั้นเหรอ
ก็ดู YouTube ฮะ
ดู YouTube คุณไม่รักษาน้ำใจ คุณเป็นคนที่ไม่รักษาน้ำใจคุณหมอเคยฟังเลยนะ เพลงนี้มัน 20 กว่าปีแล้ว
แต่เวลาอกหักอะเพลงช้าอะไรก็คือเจ็บหมดอะ
นะเจ็บคุณเคยอกหักแล้วเพลงช้าอะไร
ทำงานไม่ได้เลย
เพลงอะไร
โลกของผึ้งตอนนั้นเป็นกรรมการกิ๊กดู แล้วผู้เข้าประกวดร้องเพลง
โลกของพึ่งโลกของพึ่ง
มันเป็นยังไงมันร้องยังไง
ทำไมมึงเป็น
โลกจะสวยคือแบบบรรยายอะไรเงี้ยโลกของผึ้งแต่ว่าดนตรีมันเศร้ามากแล้วก็นั่งร้องไห้นักร้องคิดว่าโอ้โหต้องร้องดีนะกรรมการร้องไห้อกหักอกหักอะไรอย่างเงี้ย
โลกของผึ้งน่าจะเป็นพวก
และอ่านข่าวนะเจอคำว่าสูญเสียอ่านไม่ได้
ทำไมฮะ
เสียศูนย์เลย
ตอนมีข่าวพ่อดาราคนหนึ่ง ได้รับการสูญเสียว่าสูญ อ่านไม่ได้ว่ะพูดคำนี้ออกมาไม่ได้ ยื่นให้บุโกะอ่านซึ่งพ่อบุโกะ
ก็ไป
ตายเข้าไปแล้วตายเข้าไปแล้ว
ก็ไป
พ่อยังอยู่แต่ไม่ยอมอ่านอ่านไม่ได้ซึ่งบุโกะก็ ทำไมยื่นให้อ่านล่ะพ่อไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยแบบไม่ไหวแต่ตอนนั้นไม่ได้บอกว่ากล้องจับอยู่ก็เชิญอ่านข่าวนี้หน่อย ไม่ได้
คุณไม่เลี่ยงเป็นศูนย์อนามัยอะไรเป็นพวกนั้นไป
ก็เลยรู้ว่าอ๋อเวลาอกหัก control ตัวเองไม่ได้เหมือนกันมีปัญหาการทำงาน
แต่ละคนไม่เหมือนกัน่
ใช
ของคุณก็เพลง
ใช่
พี่พอชวงพอชนะฮะโอเค